สวัสดีครับ พบกับ CD Mixer ครับวันนี้มา แนะนำแนวทางสำหรับ เพื่อน ที่ โดนกักตัวหรือว่าบริษัทปิดตัว หรือว่าโดนพักงานชั่วคราวเกี่ยวกับภัยพิบัติ โรคติดต่อโควิดนะครับ เป็นแนวทาง เพื่อ ขอรับเงินชดเชยกรณี ภัยพิบัติโควิดนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องมีอีเมลนะครับ แล้วก็ เข้าไปกรอกในค้นหาใน Google นะครับ เข้าไปที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปที่ ขอยื่นแบบฟอร์ม เพื่อ รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาต ส่องไปที่ นี่นะครับ แสงไฟอาจจะนี่นิดนึงครับแบบทำแบบรวบรัดนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปอ่านนะครับ เข้าใน Google ค้นหา ประกันสังคมนะครับ แล้วก็อ่าน อาจารย์แว่น ทักทายยามเช้า ทีนี้ เนี่ยครับเขาก็จะบอกกรณี ประกันสังคม ส่งอีเมลอะไรพวกนี้นะครับ กรณีที่ท่านหยุดงานเนื่องจากหน่วยงานภาครัฐ นายจ้างสั่งปิดกิจการชั่วคราวนะครับ หรือ ท่าน หยุดเนื่องจากกักตัว อันเกิดจากโรคระบาดนะครับ แล้วก็ทางสำนักงาน จะต้องรอยื่นเอกสาร เพื่อ ยื่นเอกสารเพื่อส่งไปให้นายจ้างเรานะครับ ว่าเรา ได้หยุดงานจริงตามที่เราได้กรอกเอาไว้ข้างต้นนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนการกรอกนะครับ ทีนี้ เขาจะมีช่องให้เรากรอกนะครับ เพื่อนๆสามารถกรอก ด้วยตนเองได้เลยนะครับ ใน มือถือนะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ มันจะโหลดช้านิดนึง เริ่มมาแล้ว เราก็กดไปที่จำเป็นเนี่ยครับ มาหรือเปล่า สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ อันนี้คือ เราต้องกดว่า ทำตาม ที่เขาเขียนไว้นะครับ กดรับทราบนะครับปั๊บ ทีนี้เลื่อนไปครับ พิมพ์ตามที่เขาบอกเลยเขาจะบอกว่าทำนำหน้า นายอะไรนะผู้ยื่นนะครับ เสร็จแล้ว ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ที่อยู่ อะไรประมาณนี้ ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ จังหวัดอะไร รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์อีเมลนี่สำคัญนะครับเราต้องกรอกอีเมลไปด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีอีเมลก็อีเมลพี่เพื่อนอะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้ว ผลประกอบ นายจ้างของเรา ที่อยู่นายจ้างของเรานะครับ โดนสั่งพักงานวันไหน เนี่ยนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ออกจากงานเราไม่ได้ออกจากงานเราก็ต้องบอกว่า นี่นะครับสำหรับ คนที่ขอเงินชดเชยเหตุผลนะครับมี7อย่าง สำหรับ มีหลายอย่างเลย อันแรกก็ลาออก หมดสัญญา ถูกเลิกจ้างหรือ รัฐบาลสั่งปิด สถานประกอบการชั่วคราว หรือ เราอยู่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด 6นะครับนายจ้างไม่สามารถ ประกอบการได้เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจก็ขาดทุนนั่นเองนะครับ7ก็คือนายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้เนื่องจากมีลูกจ้างสุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ทีนี้ ก็กรอก บัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ต้องของ ผู้ที่ยื่นเท่านั้นนะครับบัญชีอื่นไม่ได้นะครับ ต้องสำหรับผู้ที่ขอยื่นเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้ว บรรทัดสุดท้ายเนี่ยยังโหลดไม่เสร็จมันจะขึ้นว่า ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลข้างต้น เป็นความจริง หากไม่เป็นความจริง ประกันสังคมได้ตรวจสอบแล้วหากไม่เป็นความจริง ข้าพเจ้ายินดีคืนเงินตามจำนวน เขาจะประมาณนั้นนะครับ ดูนะเนี่ย อันนี้ก็คือเลือกจังหวัดด้วยนะครับ ประกันสังคมของท่านอยู่จังหวัดไหนเสร็จแล้วเนี่ยข้าพเจ้ารับรองว่าข้อมูลข้างต้นถูกต้องจริงทุกประการอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วก็ติ๊กครับแล้วก็ส่ง ทีนี้ทางประกันสังคม ก็จะตรวจสอบ ข้อมูลของท่านที่ส่งไปนะครับก็อาจจะใช้เวลา ระยะหนึ่งนะครับผมก็ตอบไม่ได้ว่านานเท่าไหร่ ทีนี้ทางประกันสังคมเนี่ยก็จะ ส่งหนังสือ ไปที่นายจ้างของท่าน นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอน การตรวจสอบของประกันสังคมทีนี้มันก็จะมีอีเมลเข้ามาหา สำหรับ คนที่ยื่น นะครับ อีเมลแล้วก็โทรศัพท์ อะไรประมาณนี้ ยื่นไว้ก่อนครับ ตอนนี้เพื่อนๆตกงานกันเยอะ ประสบปัญหา การเงินอะไรเนี้ยยื่นไว้ก่อนครับ อย่างน้อยๆถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เข้าภายในวัน2วันอาจจะเข้าเดือนหน้าหรืออีก 2-3 เดือนข้างหน้าก็ยังดีก็เป็นเงินชดเชยให้เรา ในระยะที่เราว่างงานอยู่นะครับก็เป็นเงินสมทบเข้ามาก็ยังดีกว่าเรา ไม่ทำอะไรเลยนะครับช่วงนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ อยู่บ้าน ช่วยชาติปลอดภัยครับ ทานอาหารครบ5หมู่ด้วยครับอย่ากินแต่ไข่ครับไข่แพงช่วงนี้ไปกินอย่างอื่นครับสวัสดีครับบ๊ายบาย